สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมน้องช้างนะครับ 5G เมเกอร์จากคนกำแพงแสนนครปฐมอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่วงนี้จะพามาดูกันเรื่อยๆนะครับห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ผมมัวแต่ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับการเก็บรถส่งลูกค้าอยู่นะครับ เลยพามาดูรีวิวกันสักคันหนึ่งนะครับ เป็นการจะได้ไม่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถอยู่นะครับ หรือถ้าพร้อมก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ เรามีรถสำรองอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมน้องช้างนะครับ พามาดูรถขุด Kubota kx91-3 ตัวนี้เป็นตัว 2 เสานะครับ เป็นตัวยอดนิยมของเราที่ขายดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่านี่มีความพิเศษยังไงหนึ่งก็คือเป็นรถตัวนี้เป็นรถมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งใช้งานแล้วนะครับ เป็นมือหนึ่งก็คือออกศูนย์บ้านเรานะครับไม่ใช่รถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีศูนย์บริการแล้วก็มีอะไรต่างๆให้นะครับ เรื่องสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ มาสีเดิมอะไรเดิมหมดนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์อะไรเดิมๆหมดเลยนะครับ รถคันนี้ใช้ไมล์น้อยนะครับ รถปี 59 นะครับคันนี้สำหรับรายละเอียดต่างๆ พวกยางพวกอะไรเงี้ยครับ ก็ดีหมดนะครับคันนี้ดีหมด ประหยัดกว่ารถใหม่ประมาณ 70 ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ 70%นะครับคันนี้ 70%ประมาณ 700,000นะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่นะ ก็พวกเบาะพวกอะไรก็ยังโอเคหมดนะครับ สภาพต่างๆ สภาพโอเคหมดนะครับ สภาพโดยรวมดีนะครับ มีพัดลมให้ด้วยนะครับ ตอนแรกเจ้าของก็ติดมานะผมไม่ได้ถอด ปกติจะถอดออกนะครับ แต่คันนี้ก็คือ แถมไปเลยครับ ไม่ได้ถอด เพราะว่ามันติดมาตำแหน่งดีนะครับ เพราะปกติติดมาเราจะถอดทิ้งหมดนะครับ ไม่ได้แถมให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงครับ กลัวระบบไฟจะช็อตแต่คันนี้ก็ติดดีมาก คือสายไฟเก็บดีครับ เดี๋ยวให้ดูสายไฟนะ เก็บดีไม่ดีนะ มีปลั๊กนะครับร้อยยางหมดเลยครับ เข้าไปข้างในนะ เห็นไหมเก็บดีถ้าเราไม่ใช้ก็ถอดออกได้ แล้วก็เขาไม่ได้เชื่อมนะ เขาแปะกระดาษไว้ครับพัดลมเขาอะ ก็เลยไม่ได้ถอดเผื่อลูกค้าซื้อไปร้อนนะครับคันนี้ก็เลยแถมไปให้เลยพัดลมนะครับ ก็คันนี้มาเป็นความพิเศษก็คือสีเดิมแล้วนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ โซ่สวยกริปนะฮะ โซ่สวยกริป ก็โซ่บูทอะไรก็ยังโอเคหมดนะครับเนี่ย พวกโซ่พวกสเตอร์ครับจะเดินเดิมซ้ายขวาหมดเลยครับ สีเดิมมีริ้วรอยการทำงานปกติ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่สีเงามากเนี่ย เห็นไหมเป็นเงาสะท้อนเลย ก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นนิยมเป็นสีเดิมอีกแล้วนะครับสำหรับ Kubota kx91-3 นะครับ คันนี้ขนาด 3.2 ตันนะครับ ตัวนี้มี เป็นเอกสารเล่มทะเบียนให้พร้อมเลยนะครับคันนี้ ภาษีครบบุ้งกี่แท้ครับ สีไม่ถลอกเลยเนี่ยบุ้งกี่สีส้มๆสีไม่ถลอกเลย พวก ไอ้น็อตเนิร์ดอะไรก็ยังโอเคหมดนะครับ ยางกันฝุ่นเนี่ยยังอยู่ครบหมด ยางกันฝุ่นยังอยู่ครบหมด แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ก็จะเป็นสภาพดังนี้นะครับคันนี้จะไปไวๆหน่อยนะ เพราะว่าผมซ้ำๆมาหลายรอบแล้ว พวกสติ๊กเกอร์เฟรมอะไรก็ยังโอเคหมดนะครับ ยังอยู่ แล้วก็ หน้าจออะไรก็ยังดีหมดนะครับคันนี้นี่หน้าจออะไรก็ยังโอเคหมดนะครับ ปุ่มกดไฟฟ้าครบ มีไฟส่องสว่างให้2ดวงนะครับคันนี้ แล้วก็พาไปดูปั๊ม เครื่อง คันนี้จะเป็น แพ control นะครับโอ้ขาววอกเลย สะอาดมาก ใหม่ครับ เจ้าของก็ดูแลดีครับคันนี้ น้ำมันเหล็กมีนะครับ อยู่กึ่งกลางปกติ แล้วก็ น้ำมัน พวกสายไฮดรอลิกอะไรต่างๆ ก็โอเคหมดนะครับ เงาสวย ปั๊มสวยนะครับ ปั๊มสวย ทุกอย่างโอเคหมดฟอยล์หุ้มท่อหุ้มเทอร์อะไรโอเคหมดนะครับคันนี้ พลาสติกต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ พลาสติกต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียว กับตัวสีเสานะครับ ต่างแค่ขนาดลูกสูบกันนะลูกสูบกันเล็กกว่านิดนึงนะครับนี่เครื่องยนต์ก็จะสวยๆมาเลยนะครับ เครื่องยนต์สวยๆอะไรต่างๆ ก็ยังโอเคหมดนะครับหม้อน้ำก็ยังเป็นของเดิมนะครับคันนี้ คันนี้เป็นหม้อน้ำเดิมอะไรเดิมหมด ครับลูกค้าที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมน้องช้างนะพาเจมก็จะก่อนนะครับ ของร้านผมอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับใครสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาดูได้นะครับรายละเอียดต่างๆ อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สามารถกดเพิ่มเติมดูได้นะครับหรือใครใจร้อนอยากได้ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยครับ 0861602189 นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่างครับร้านผมรับซ่อมรับ ขนย้ายเครื่องจักรด้วยนะครับ สมมติว่าลูกค้ามีรถ ใช้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาเข้ามา build refresh สภาพให้มันใหม่กริบอะไรอย่างเงี้ยครับใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ สามารถย้ายเข้ามาได้นะครับผมมีรถบริการรถที่ร้านเข้าไปเอาถึงบ้านนะครับ แล้วก็มีช่างคอย spare ก็คือเช็คให้ที่ร้านเลยนะครับ สามารถส่งรูปส่งอะไรต่างๆ ได้นะครับ เรารับด้วยนะครับ เช็ครถ ซ่อมรถต่างๆนะครับ แล้วก็หลักๆ เราเลยซื้อขายด้วยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเอารถมาซ่อมก็ได้นะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามร้านเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูพวกหลังเบาะอะไรกันอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยหลังเบาะต่างๆนะครับเบาะอันนี้พับได้นะครับ เนี่ยพับได้ พับได้อะไรได้หมดนะครับ เบาะสวยกิ๊บนะฮะ ยางเยิงอะไรก็ดีหมดนะครับให้ดูข้างล่างเนี่ย สวย ยางสวยมีตัวเหยียบให้นะครับ ตัวเดินแล้วก็มี ไฟให้2อันนะครับ สตาร์ทง่ายครับ ใช้งานง่ายเดี๋ยวให้ดูฟังเสียงนะ ต้องให้ไฟติดก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะบิดได้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เราสามารถเร่งได้อะไรได้หมดนะครับ เนี่ย แล้วก็ เร่งได้อะไรได้หมด แล้วก็เบาดับเองนะครับ5 วิ แล้วก็มีพัดลมนะครับคันนี้เป็นพัดลมเดี๋ยวเปิดตรงนี้นะครับ เนี่ย ดึงขึ้นแล้วมันก็จะเนี่ย ดึงขึ้นแล้วมันก็จะเปิดเนี่ย มีพัดลมให้ด้วย แล้วก็ระบบไฟส่องสว่างนะครับ กดตรงนี้ ไฟสีแดงขึ้นนะครับ เนี่ย มันก็จะติด ระบบไฟครบอะไรครบหมดเลยครับรถเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยครับ อย่างที่บอกครับผมมีหลายราคาหลายราคา ลูกค้าสนใจต้องลองเข้ามาปรึกษากันดูครับ ว่าลูกค้าสนใจแบบไหนสภาพแบบไหนนะครับ ก็มันมีหลายแบบหลายราคาครับผม ก็ยังไงก็ฝากดูให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน